นี่ครับเพื่อเราโดน ตอนนี้เรามีโอไลออนนะครับ เราวิ่งดัน พอแม็กหมดเรากดเลยแล้วกันโอไลออน ถ้าได้แล้วกดเลย กดในทันทีไม่งั้นมึงตายนี่มึงกดไม่ทันนะ วางเป้าดีๆนะ ตอนเป็นกระสือต้องวางเป้าให้แม่น เราจะได้ยิงเขาง่ายๆ นี่เลยนะ กดเกมใหม่เลย อ่า ตอนนี้เจอห้องแล้ว ตอนนี้ทีมเรามีกระสือถึงสามคนนะ ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าเราเอาแผนที่เสบียงมา เราสามารถซื้อเห็ดให้เพื่อนร่วมทีมได้ ตอนนี้ผมเจอตึงแล้ว เจอหมวกเอฟมาด้วยหน้ากากไฟ ไหว้สวัสดีก่อน ตอนนี้เราก็ซื้อปืนรูดมาเลยครับ กระสือใช้ได้ดีมาก ตอนนี้เพื่อนเราวิ่งดันนะ เราก็ต้องวิ่งตามไป อุ้ย เขามีกระสือนะเนี่ย ทำให้เขาลบ damage ได้นะ แล้วเราก็ปาดเข้าไป ขอซ้ำก่อนนะเนี่ย เพื่อความชัวร์ แล้วเราต้องรีบลงไปเติมเพื่อนนะ เพื่อนเราโดน โดดลงมาปาด เอ้า ติดติด หัวแตกครับ นี่ ไปช่วยเพื่อนต่อนะครับ รีบวิ่งหาเลย จะช่วยเอาเพื่อนตายก็เด้อ โอ้ เสียงเพื่อนยิง เอาเพื่อนซ้ำศพนี่หว่า วิ่งไปหานะครับ วิ่งหาเขาอยู่ไหน นั่นไง เขาโผล่มาแล้ว วิ่งป่าเลยครับ วิ่งใส่เลย นั่นไง เพื่อนเรา อือ เพื่อนเราเอาให้ เพื่อนเราตึงนะ ตอนนี้นะครับ เราจะทำการประหยัดตังค์ เราจะไม่ซื้อปืน เราซื้อแค่เห็ดก็พอ อันนี้เป็นประโยชน์ให้เพื่อนที่มีโอไลออนมาเลย เขาจะได้ประหยัดตังค์ไว้ถึงสามร้อย และสามารถใช้ในเกมถัดไปได้ แต่จะลำบากที่เราที่เราเสียเงินอยู่ฝ่ายเดียว แต่มันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีม เพราะงั้นเราเสียสละได้อยู่แล้ว นี่นะครับ วิ่งดันมา เจอแล้วครับ ปาดเข้าหน่อย อุ้ย เขาตั้งไอวอลนะครับ เปิดเขา เปิดไม่ได้ เขาวิ่งไว อุ้ย ดีเซิร์ตอันนั้น วิ่งอ้อมดีกว่า ปาด ปาด เสียวโดนมากเลยมุมเนี้ย ลากหัวง่ายอยู่ อุ้ย เรียบร้อย หัวแตก เพื่อน โอ้ เพื่อน เพื่อน เพื่อนไม่ทัน ยิงมันเพื่อน โอ้ เขามีโอไลออนเหมือนกันนะ นี่เพื่อนเราปาไปได้นะครับ ไปดูเพื่อนอีกคนกัน มีเจอครับ กดเลย ทำให้เขาไม่ทันตั้งตัว ปาด ถ้าเราปาดไม่โดน กดกระสือเลยนะครับ จะช่วยให้เราได้เปรียบอย่างมาก อ่า เพื่อนเราอีกคนเก็บไปได้แล้ว ชนะแบบใสๆ ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ เพื่อนทิ้งปืนมาเราซื้อเขียนให้ก่อนเลย
ของอยู่นี่
อุ้ยฟาร์มาส อ่าสองอัน
ขอบคุณนะ
ทิ้งให้เพื่อนสักอันแล้วกัน
ของอยู่นี่
ปล่อยเลยนะครับช็อตนี้วิ่งไป
ของอยู่นี่
ประหยัดตังค์ไว้ดีกว่านะเพื่อนเอ้ยเพื่อนทิ้งดีเซิร์ตไว้ให้ด้วย
ขอบคุณนะ
ดีนะเนี่ย วิ่งมาแล้วครับ มุมนี้เพื่อมาสอดส่อง เราสามารถหาข้อมูลให้เพื่อนได้นั่นเขาวิ่งเข้ากลางครับ เปิด เปิดไอวอลโอ้โหเขามีไอวอลอื่นนะครับสู้ไม่ได้ จังหวะนี้ต้องถอยนะครับ เจาะไอวอลเขาไม่แตกแน่ๆเขามี skill ในดิ สามารถทำให้ไอวอลถือขึ้น เราต้องลุมกันเจาะนะถึงจะได้นะ นี้เราต้องเล่นใจเย็นนะถ้าเราใจร้อนดาวตกแน่นอน รอนะครับรอ เพื่อนดันเราค่อยดันครับ อย่าไปดันคนเดียวเดี๋ยว ตึงเกินไง เดี๋ยวตึงเกินเพื่อนด่า ไม่ได้เลย อ๋อจังหวะนี้เพื่อนเราดันนะครับเราดันตามมาเลย อะไรวะอึ๊บเขาอยู่นี่ยิงไม่โดนนะครับ ปาดอุ้ย
First blood.
จังหวะนี้รีบซ้ำนะครับเก็บปืนครับ เอาเขามาแล้วรีโหลดไหม นี่ ประโยชน์ของกระสือนะครับเขาจะยิงเราไม่ได้
Double kill.
จังหวะนี้ครับเหลือตัวสุดท้ายครับวิ่งไปปาด กระโดดครับอุ้ยเขามีโอไลออนนะครับปาดแดงเถื่อครับมีโซเนียครับ โอ้จังหวะนี้นะครับโซเนียเกมหมดหรือไม่อืมดูดเลือดไปแล้ว เขายิงเพื่อนเราแล้วเขาดูดเลือดต่อเรียบร้อยนะครับ เก็บสามเอสไปตึงๆเนี่ยเขาไม่มีโซเดียเขาตายผมตั้งแต่แรกแล้วนะ หลังจากที่เราโดนสวนนะครับซื้อบัฟเหมือนเดิมครับ เลือกปืนดีกว่าตานี้เราวิ่งดันดีกว่านะ เราน่าจะซื้อสองพวงมาดีกว่า ช่วยเพื่อน เป็นประโยชน์ต่อทีมนะซื้อกล่องมาด้วยนะอย่าลืม อ่าซื้อหมวกด้วย เดี๋ยวเจอแบบลากหัวคมๆเดี๋ยวหัวแตกนะวิ่งไปแบบดาวทันทีเนี่ยไม่ได้เลย เออจังหวะนี้เอ้าเพื่อนเรามีซองม่วงนะเราซองเหลือง ตึงนะเนี่ย อุ้ยจังหวะนี้เพื่อนเรายิงดาวแล้วรีบไปเสริมทัพด่วนๆครับ
ตามมา
เปิงเปิงสวยครับรีบซ้ำครับจังหวะนี้ต้องรีบมาช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตายนะครับ
ขอบคุณนะ
จัดไปครับเพื่อนไปพันยาได้
First blood.
อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน เราชาร์จ airdrop ก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ เราจะได้มีปืนให้สู้กับเขา เออเดี๋ยวเราซัด อีกตัวอยู่ไหน เอ้า อีกตัวปาดผมแล้ว จังหวะนี้นะครับ เขามี เอ้า อะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ไม่ตายได้ไง เจอแบบนี้งงเลยนะ ล่างหัวล่างไม่ตายเฉย จังหวะนี้นะครับ ซื้อให้หมดทุกอย่างนะครับ เราควรจะปิดเกมให้ไวที่สุด เดี๋ยวเขาจะสวนเราได้ โอ้ ตังค์ไม่พอ ขอเพื่อนไปเผื่อเพื่อนจะมี
ขอของหน่อย
เพื่อนซื้อให้ก็ดี เฮ้ยเพื่อนซื้อให้เรา
ขอบคุณนะ
สวยเลยเพื่อนอย่างนี้ วิ่งดันเลย ซื้อพยาบาลให้ด้วย วิ่งดันเลยนะครับ เรามีชาร์จไว ข้างหน้าเรามีตัวหนึ่งครับ วิ่งปาดเลย เรามีเยอะกว่า เราโดนล่างหัวแล้ว จัดเลย
First blood.
ตรงนี้ครับ กดกระสือนะ หมดแม็กนึงแล้วรีบกดเลย โอ้ เอาไปปาดเพื่อนเราตายเลยนะ ล่างหัวไว้นะครับ ดาวหนึ่งครับ ปิดไอวอลชุบเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์
ขอบคุณนะ
โอ้ เอาเพื่อนเราดาว รีบไปช่วยด่วนเลย ตรงนี้อุ้ย กดกระสือไม่ได้ เพื่อนเราเอา skill จัดทีมมานะครับ
Triple kill.
ใช้ อี พี ลดความเสียหาย งั้นผมกดกระสือสวนเขาได้ไหม แต่ไม่เป็นไร เรา โห ตังค์ไม่มี อืม คิดหนัก คิดหนักแล้ว ซื้อปืน เลือกปืนแล้ว ซองยาวดีกว่าร้านนี้ เราล่วงได้ง่ายๆเลยเนี่ย เราไม่มีไอวอลและเกาะและหมวก ไม่มีอะไรเลยนะครับ จังหวะนี้ สู้เขาได้หรือไม่ damage เราไม่ได้แย่นะตาเนี้ย วิ่งดันเลยนะครับ เราไม่มีของเล่นระยะไกล เราต้องรีบวิ่งดันเขา เอ้ย เพื่อนเราวิ่งแล้ว เราวิ่งตาม เอ้ย ข้างหน้ามีเห็นแวบๆ วิ่งปาด โอ้โห ปาดเพื่อนเราไปแล้ว
First blood.
เปิงเปิงเปิงโซเนียนะครับ กดดูเลย อุ้ย เขามีตัวเพื่อน รีบกดกระสือเลยนะครับ เดี๋ยวไม่รอด สวยครับ จังหวะนี้ชุบเพื่อนเลย
ขอบคุณนะ
ตัวอีกตัววิ่งมาแล้ว อุ้ย ไม่มีไอวอล ไม่มีไอวอล
Double kill.
ตั้งไอวอลไม่ได้ รีบเก็บของก่อนนะครับ จังหวะนี้ ยิงไม่ได้เขาสแนปพอดี ปาดนะครับ จังหวะนี้ เอ้า หาย หายไปไหนไม่รู้ เอาเพื่อนเรายิงดาวแล้ว ตรงนี้หรือเปล่า เอ้า อันนี้เพื่อนเรา เฮ้ย ข้างหลังเรา ข้างหลังเรานะครับ โดดไปปาดเลย ปึ้ง เรียบร้อยครับ แต่เราชนะไปได้นะ ถ้าเรามีทีมที่ดีเราจะมีชัย สวยเพื่อน ขอคลิป นี้ขอจบ
If they think I'm a monster,
ไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้
I'll give them a monster.
และมี
If they think I'm a monster,
ประโยชน์ ต่อเพื่อนร่วมทีม
I'll give them a monster.
เหมือนในเกมนี้บ้าง